สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยใน Holland พาเลาะพากินอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สุคนเด้อค่ะ คลิปนี้โตโต้ก็ทำเป็นคลิปพูดแล้วกันนะคะ พอดีตอนนี้เรื่องราวต่างๆในประเทศ Holland หรือ Netherlands ค่ะ เห็นตามข่าวนะคะ คงได้เห็นข่าวกันทั่วโลกนะคะ การจลาจลการประท้วงใหญ่ของประเทศ Netherlands แต่ก่อนพวกวัยรุ่นและคนที่ออกมาประท้วงแต่ทีแรกก็คิดว่าจะมาประท้วงกันแบบสงบ แบบสิทธิเสรีภาพนะคะพี่น้องค่ะ แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าก่อจลาจลค่ะ ประท้วงครั้งนี้ไม่ใช่ว่าประท้วงเกี่ยวกับกฎ ควบคุมโรคระบาดเท่านั้นนะคะ ไปไปมาพวกฉวยโอกาสก็เยอะมาทุบมาทำลายข้าวของทุบร้านค้ามาฉกชิงวิ่งราวฉกข้าวของตรงนู้นตรงนี้ทีค่ะ โตโต้ก็ดูข่าวกับแฟนตอนเช้าๆวันละ1ชั่วโมง2ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ได้ความรู้ได้เรื่องต่างๆของประเทศเขาที่เรามาอาศัยอยู่ได้ดูการเป็นไปมาต่างๆค่ะ ตอนนี้ก็เลยอยากจะมาคุยสู่กันฟังนิดหนึ่งนะคะ เรื่องจลาจลเมื่อคืนก็ 20 กว่าเมืองนู่นค่ะพี่น้องค่ะ โตโต้ก็อาจจะพูดไทยบ้างลาวบ้างผสมผสานกันไปนะคะ เห็นข่าวแล้วก็เหนื่อยหน่ายใจค่ะวันเมืองของโตโต้ก็วันก่อนนี้ค่ะ โชคดีว่าบ้านโตโต้อยู่ด้านหลังของศูนย์การค้านะคะ ประท้วงกันก็คือด้านหน้าศูนย์การค้าค่ะ เห็นเขาทุบร้านค้าเหมือนกัน 2-3 ร้านเมื่อวานโตโต้กับแฟนก็เลยไปเดินสำรวจดูก็เห็นกระจกแตกมุมนู้นมุมนี้เขาก็ปะไว้ใช้ไม้อัดใช้อะไรตีไว้แล้วค่ะ แล้วก็ร้านไหนที่มีของแบรนด์เนมต่างๆเขาก็เก็บลงกล่องลงอะไรเก็บไปแล้วค่ะหลังจากวันแรกที่ตำรวจตั้งรับมือไม่ทัน เพราะว่าการประท้วงของ Holland ก็เป็นไปได้เพราะว่าหนึ่งประเทศประชาธิปไตยแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ประท้วงแล้วก็ขอประท้วงได้แบบไหนแบบไหน แต่ทีนี้เขาไม่ได้อนุญาตเพราะว่าที่มาประท้วงก็คือว่าส่วนมากแต่ละเมืองประท้วงหลัง3ทุ่มเป็นต้นไป เพราะว่าประเทศ Holland ประกาศไปแล้ว3วันค่ะ ประกาศเคอร์ฟิวนะคะ ห้ามประชาชนที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่งานจำเป็นต่างๆ ออกนอกสถานที่หลัง3ทุ่มตรง หรือว่า9นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะพี่น้องคะจะออกไปได้เฉพาะแพทย์หมอพยาบาล พวกทำงานบริษัทอะไรต่างๆ ก็ต้องมีใบมีอะไรต่างๆ ใบบ่งชี้ใบเดินทาง เอกสารต่างๆยื่นให้กับตำรวจเวลาตำรวจเรียกตรวจเรียกอะไรตามรถจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะคะเขาก็จะเรียกตรวจถ้าเรามีใบนี้เราก็ไปได้ค่ะไปทำงานนะพวกที่ทำงานเป็นกะ แพทย์หมอพยาบาลอันไหนที่ไม่จำเป็นอย่างโตโต้ก็อยู่บ้านเป็นหลักก็3 ทุ่มเราก็ไม่ได้ออกไปแต่ เมื่อวันก่อนโตโต้กับแฟนก็ยืนตรงระเบียงอยู่ค่ะหลัง3 ทุ่มเห็นรถแป้นไปแป้นมาแถวหน้าบ้านนี่แหละค่ะแห่กันไปแห่กันมาทีนี้ <coughs> เราก็ไปยืนอยู่ระเบียงก็เสียงตุ้มตุ้มตุ้มแต่เขาก็คือจุดพลุ เพราะว่าพวกที่มาประท้วงเขามีพลุค่ะมีพลุโยนใส่ตำรวจแล้วมันก็ทุบเอาตัวหนอนตัวปูฟุตบาททางเท้านะคะ คนละก้อนละก้อนไปก้อนอิฐมอนก้อนอิฐเล็กอะไรพวกนี้นะคะมาเฟี้ยงใส่ตำรวจกันใหญ่ค่ะ แต่นี้มาตรการของประเทศเนเธอร์แลนด์หรือ Holland ก็จะค่อยๆไล่จากเบาไปหาหนักนะคะตำรวจก็จะยังไม่ทำ รุนแรงมากกับประชาชนค่ะเขาค่อยเป็นค่อยไปถ้าเป็นที่อื่นอาจจะหนักกว่านี้หรือจะใช้ทหารมาช่วยหรือ ควบคุมฝูงชนมากกว่านี้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทาง Holland ก็ตำรวจน้อยค่ะพี่น้องค่ะ ตำรวจน้อยมากโตโต้มองเห็นแล้วโอ๊ยผู้ประท้วงเป็น ครึ่งค่อนร้อยตำรวจ10 คนได้ละมั้งค่ะวิ่งไล่แต่เขาก็จับได้อยู่ค่ะทีนี้เขาจะมาไล่ เป็นวิดีโอต่างๆทั้ง ประชาชนทั่วไปถ่ายจากบ้านให้เขาแล้วก็ทั้งนักข่าวทั้งอะไรจะมาไล่ดูหน้าดูอะไรต่างๆ แต่เมื่อคืนนี้ส่วนมากก็มีแต่พวก หน้าตาคล้ายๆพวกแขกพวกตะวันออกกลางอะไรต่างๆนะคะที่มาใส่บ้านเขาอยู่ มาอยู่แล้วบางครั้งไม่มีงานทำแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือพวกที่ไม่มีความรู้พวกที่เบื่อหน่ายชีวิตให้ทำอะไรก็ไปทำและอีกอย่างหนึ่งเขาคิดว่าอาจจะเป็นพวกมาเฟียต่างๆขาของผิดกฎหมายต่างๆอยู่เบื้องหลังในการประท้วงครั้งนี้ครับพี่น้องค่ะ คอยดูกันตอนต่อไปนะคะโตโต้ก็มีเรื่องอยากจะคุยเรื่องนี้แหละค่ะให้ฟังแล้วก็ข่าวมันก็ออกไปทั่วโลกทั้งเมืองไทยทั้งอะไรด้วย พ่อแม่โตโต้ก็โทรไปแล้วค่ะเผื่อเขาตกใจว่า Holland Netherlands และอีกอย่างหนึ่งเมืองโตโต้ด้วยค่ะ มันแห่กันไปปุ๊บ มันก็แห่ไปหน้าโรงพยาบาลเกือบไปทุบโรงพยาบาลนะคะทั้งที่โรงพยาบาลก็ทั้งยากทั้งลำบากคนป่วย โรคระบาดนี้ก็เต็มโรงพยาบาลอยู่ จะประท้วงขนาดไหนเกิดสงครามขนาดไหนประเทศไหนเขาก็มีข้อบทกฎหมายไว้ว่าอย่าไปทำลายโรงพยาบาลเด็ดขาดนะคะ มันไปเฟี้ยง 2-3 ก้อนเหมือนกันค่ะแต่โชคดีตำรวจมาทันพอดีคนข้างในหรือว่าข้างบนก็ร้องออกมาด้วยว่ามีเด็กอยู่ในนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่ามาทำทีนี้ ตรงที่หน้าโรงพยาบาลก็ออกข่าวกันทั่วโลกเลยนะคะคนก็ประณามกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นรอลุ้นกันไปคืนต่อคืนกับพี่น้องค่ะหลัง3 ทุ่มไปไม่รู้จะไปเกิดที่ไหนบ้างแต่ทางเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมคิดว่าจะทุกวันค่ะทางเมืองใหญ่เป็นหลัก อาจจะมีประท้วงเกือบทุกคืนทุกวันนะคะ เพื่อนคนไทยเราอะไรเราถ้าอยู่โซนทางนี้ทาง Netherlands Holland ก็พากันระมัดระวังเอาค่ะอยู่บ้านใครบ้านมันถ้าไม่ ยากไม่ใกล้ไม่อะไรตัวเองก็หลบหลบหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงเอาค่ะ โตโต้ก็บอกแฟนเหมือนกันแฟนโตโต้โมโหจนตัวสั่นนะครับพี่น้องขาโมโหมากดูข่าวแต่ละครั้งทำไมปกติประเทศ Holland เป็นประเทศอิสระเสรีเสรีภาพประชาธิปไตยประเทศที่ร่มเย็นมากนะคะทุกคนก็บอกกันทางโซนยุโรปนะแล้วฝรั่งก็เป็นประเทศที่ friendly ค่ะ แต่เสียใจว่าทำไมประเทศถึงเป็นแบบนี้ทำไมพวกวัยรุ่นทำอย่างนี้อย่างนี้ส่วนมากก็พวกต่างด้าวล่ะค่ะพอมาได้พาสปอร์ตเขาหน่อยอะไรหน่อย ก็มาแบบนี้ค่ะ แล้วเมื่อวานก็จับได้เด็กวัยรุ่นทั้งนั้นนะคะจาก14 15 16 17ไปน่ะเยอะมากค่ะ ช่วงหนึ่งจับได้100กว่าเมื่อคืนจับได้150คนบางครั้งก็แค่ไปปรับเฉยๆค่ะพี่น้องครับเปิดปรับ100ยูโรอย่างนี้ก็ 3-4 พันบาทไทยทำประวัติทำอะไรอาจจะปล่อยออกมาแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาก็ประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆค่ะนายกเอ่ยผู้ว่าการเมืองเอ่ยประเมินจะทำจาก เบาไปหาหนักค่ะค่อยจะว่ากันแบบไหนนะคะแต่เราดูในข่าวมันก็รุนแรงค่ะ โยนจักรยานคนเพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศแห่งจักรยานนะคะ ตามถนนหนทางตามหน้าอพาร์ตเมนต์หน้าแฟลตหลากหลายที่คนที่ไม่ได้อยู่ อพาร์ตเมนต์ใหญ่เหมือนโตโต้นะคะตอนโตโต้มันจะมีโซนมีห้องเก็บจักรยานต่างหากบางคนบางตึกบางบ้านเขาจะจอดไว้หน้าบ้านเรียงเป็นแถวไปตามอพาร์ตเมนต์เล็กๆหรือแฟลตเล็กๆค่ะ มันก็จะจับจักรยานพวกนี้แหละค่ะยกออกมาพวกจักรยานที่ไม่ได้ล็อกโซ่นะคะก็ยกล็อกแค่กุญแจอย่างเดียวค่ะ มันก็จะจับจักรยานมารวมกองกันเผาโอ้ยแล้วก็โยกรถตำรวจเผารถตำรวจ แล้วก็ถังขยะของเมืองนอกเขาจะเป็นแยกถังขยะพลาสติกถังขยะเปียกถัง พวกแก้วมันก็จะโยนพลุเพราะว่ามันมีพลุกันไว้เป็นทุนอยู่แล้วค่ะพลุใหญ่ๆที่มันระเบิดตุ้มๆนี่ค่ะโยนลงไปในถังขยะ ก็จะไหม้ควันอุดอู้สารพัดนะคะมันจะเป็นท่อนะคะถังขยะทางนี้มันก็จะโยนลงไป โอ้ยหลากหลายค่ะโตโต้อยากพูดค่ะก็เลยทำเป็นคลิปพูดนะคะวันนี้ทุกคนค่ะ ยังไงก็ฟังหน่อยนึงนะคะอยากจะระบายค่ะโตโต้ก็อยู่ในความระมัดระวังเหมือนกัน แต่ถ้ามันมาประท้วงหรืออะไรกันผ่านหน้าบ้านโตโต้โตโต้ก็กลัวแฟนร้องลงไปนะครับเพราะ ส่วนหนึ่งถ้าเราร้องลงไปอย่างนั้นอย่างนี้หมั่นไส้มันจะเฟี้ยงก้อนหินเฟี้ยงพลุขึ้นมามันก็จะแตกบ้านเบิ้ลก็จะพังเราก็จะไม่ทำเราก็จะพยายามระวังเราก็จะเงียบถ้าเขาผ่านทางนี้เราก็อาจจะปิดผ้าม่านอะไรอย่างนี้เอาค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ หวังว่า 2-3-4 วันนี้รัฐบาลก็จะจัดการ แบบเข้มข้นขึ้นมาแล้วก็ควบคุมในวงจำกัดได้นะครับพี่น้องป้องปายขาใครเป็นห่วงก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเราก็ดูแลตัวเองไปเราก็รักษาตัวรอดเป็นยอดดีเนาะค่ะเรามาอาศัยอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะแต่ละคนแต่ละประเทศแล้วก็ต้องทำตามตัวบทกฎหมายทุกกฎระเบียบกติกาต่างๆของบ้านเมืองนั้นๆค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยให้ฟังกันนะคะแต่ภาพออกไปทางสื่อทางข่าวต่างๆมันก็เป็นภาพที่รุนแรงเพราะว่าเขาจะจับแต่ภาพที่ช่วงรุนแรงจริงๆเมื่อวานก็บอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งก็โพสต์ใน Facebook ว่าตำรวจฉีดน้ำใส่จนตาแดงโตโต้โมโหใหญ่เลยว่าหล่อนออกไปทำไมคะเขาไม่ได้เชิญให้หล่อนออกไปแจมกับพวกผู้ชายพวกผู้หญิงวัยรุ่นก็ออกไปเยอะมากนะคะทั้งที่เขาก็บอกว่าโรงพยาบาลนี่คนป่วยก็จะล้นโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลทุกคนก็เต็มที่ทุกคนก็เบื่อหน่ายทั้งนี้ทั้งนั้นทำไมไม่อยู่ในกรอบของเขาก่อนเขาก็ประเมินไปเรื่อยๆแล้วก็แถลงข่าวทุกวันทำไมพวกหล่อนไม่พากันเอาหูใส่หูฟังกัน 50% ของวัยรุ่น Netherlands ประเทศ Holland ไม่ฟังข่าวเกี่ยวกับโรคระบาดเกี่ยวกับการป้องกันอะไรต่างๆทุกวันนี้จะใส่หน้ากากเฉพาะโตโต้ก้าวขาจากบ้านไปตลาดไปอะไรส่วนมากก็ใส่ทันทีตราบทุกวันนี้คน Netherlands พวกหนุ่มๆก็ยังแทบจะไม่ใส่เลยนะคะหน้ากากนะคะทุกคนค่ะยากถ้าจะใช้คำว่าบังคับกับประเทศนี้เพราะว่าเขาขึ้นชื่อความสิทธิส่วนบุคคลเสรีภาพอยู่แล้วค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องป้องปายค่ะโตโต้ก็เลยอยากมาอัดเป็นคลิปให้ฟังกันหน่อยหนึ่งนะคะยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะทุกๆคลิปนะคะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาแล้วก็รอแป๊บ1 3 4 5 วันไปก่อนนะคะช้าแต่ชัวร์ดีกว่าเนาะเราจะได้เป็นเพื่อนกันนานๆให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนค่ะพูดแล้วก็อารมณ์ขึ้นค่ะพี่น้องค่ะศูนย์จวดจวดค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ